ครับก็มาตรวจเช็คไฟก่อนติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ไฟจะเป็นรุ่นปี 15 ถึง 19 ซึ่งไฟมันจะเป็นทรงแลมโบนะเป็นเส้นก้างปลา อันนี้คือตัวท็อปนะครับ จะต้องไฟสูงกับไฟต่ำจะเป็นลูกแก้ว LED ทั้งสองดวงนะ ดูนะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ดู อันนี้คือไฟต่ำนะ จะติดดวงเดียวนะครับ ส่วนไฟสูงนะครับ นี่เห็นไหมจะติดทั้งสองดวงนะนั่นไฟสูง ซึ่งไฟตัวนี้จะสว่างกว่าไฟแท้มากเลยนะครับ ต่อมาก็จะเช็คระบบ daylight นะ ก็คือระบบไฟหรี่ที่เป็นไฟก้างปลานะครับ นี่ที่เป็นไฟเส้นก้างปลาตรงนี้นะครับ ตอนเราเปิดไฟครั้งแรกนะครับ มันก็จะเป็น ไฟวิ่งนะครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นการ test ระบบเห็นไหมครับ ไฟวิ่งนะครับ นะครับ จะเป็นรีสองรอบนะครับ แล้วก็จะติดสว่าง นะครับนี่ก็จะติดสว่างแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ไฟเลี้ยววิ่ง นะครับ จะต้องเช็คระบบไฟเลี้ยวนะครับ สังเกตนะครับ ชุดไฟเลี้ยวจะเป็นเส้นล่างนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ มองดีๆนะครับ มันจะเป็นไฟเลี้ยวที่วิ่งมาจากตรงนี้มาถึงตรงนี้โอเคนะครับ ก็ฝากร้านชิตอะไหล่ยนต์ชลบุรีไว้ด้วยนะ สนใจ อะไหล่ชิ้นไหนที่เกี่ยวกับ Revo แล้วก็ Fortuner ทุกรุ่นนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณครับ